กดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 안녕하세요 Hello everybody Welcome to Remem BEAR Channel นะคะ วันนี้นะคะ โอ้โห เป็นวันแรกนะคะ ที่จะออกไปข้างนอกกับออมม่ากับแม่ย่าสองคนค่ะ มาลุ้นกันนะคะ คนหนึ่งก็พูดเกาหลีไม่เป็น คนหนึ่งก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น พูดไทยไม่ได้ งูปลาปลางมกันไปนะคะจ๊ะเอ๋พามาถึง อ้าว นึกว่ามากันสองคน โอ้โห อาหารเยอะขนาดนี้ โดนแล้ว ดูอาหารกันนะคะ อือหือ ปลาสดสดจ้า แล้วมีผู้ใหญ่มาเข้ามาทีละคนสองคนแล้วเราไม่รู้จักอะค่ะ พูดกับเขาไม่รู้เรื่องด้วยนะคะ คนแรกค่ะ เสื้อสีชมพูพูดภาษาอังกฤษได้ เย่ค่ะ กินเสร็จแล้วเราก็มาทำภารกิจกันค่ะ หาหอยหาปูกันไปค่ะ มาดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าแก๊งอาจุม่านะคะ <laughs> เราเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ อาจุม่าแปลว่าป้านะคะ ถ้าอยากเรียกให้น่ารักก็เรียกว่าอาจุมโมนี คุณป้าคะ เริ่มเก็บได้เยอะแล้วนะคะ เยอะเกินไปแล้วจะกินยังไงเนี่ย ลุ้นคนอื่นเก็บดีกว่าค่ะ แล้วก็ดูวิวไป ชิลๆค่ะ ในวันที่แดดจ้า หาง่ายมากเลยนะคะ เราก็หาเอาใต้หินค่ะ มีทั้งปู มีทั้งหอยเต็มไปหมดเลยค่ะ ขุดๆหาดูอะค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะหนีเราแบบนี้ค่ะ นานๆๆพอมันหนีเราก็ตามมันไปค่ะ ถ้าเราตามมันไม่ทันเราก็หาตัวใหม่ก็ได้วะ
Buy a crab in a fish market. It's better than I catch it.
캐 시. 재미있어요. เรากับเขาก็พูดกันไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรค่ะ ก็นั่งหาเห็ดหาหอยไปเนี่ยค่ะ หอยไม่มีเห็ดนะคะ ไม่มีเห็ด หอย โอ้โห นะคะ ได้ค่ะ มันก็จะเกาะหินแน่นมากเลยนะคะ แล้วก็งัดใต้หินแบบนี้นะคะ หนักนะคะ หนัก นี่ค่ะ
여기
ทำเอาเมื่อยมือเมื่อยขาอยู่ค่ะ
우리 저 끝에 가볼까?
แต่สนุกค่ะ แต่แดดแรงมากนะคะ
아이고, 허리가 아파요. What can I do <laughs> with this one?
Soup.
Soup?
Yes. Salad.
Salad? It's too small.
Spicy salad.
First, it's first time.
Yeah.
เออ
ว้า เพื่อนๆคะ ไปกินข้าว ไปจับปูจับหอยนะคะ กับเราแม่ๆเสร็จแล้วนะคะ ยังไม่จบค่ะ ไปคาเฟ่กันต่อนะคะ ริมทะเลค่ะ คาเฟ่ริมทะเล ริมทะเล สบายสบายสไตล์ปูซานนะคะ วิวสวยมากค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ วิวสวยงามมากเลยค่ะ แม่ๆทำอะไรกัน แม่ๆก็ชมวิวนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปกันค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นวันนี้นะคะ มีรูปที่ระลึกเต็มเลยค่ะ